สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แป๋วค่ะ พัทรวีบุญประเสริฐค่ะ
ครับผมกฤษครับกฤษพงศ์สุธาสินพรหมแพรครับ
วันนี้แป๋วไม่ได้มารายงานข่าวบันเทิงนะคะ แต่ว่ามีข่าวดีมาบอก คือเราสองคนเนี่ยกำลังจะทำคลาสอบรมค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการโปรแกรมสมอง โปรแกรมจิตใต้สำนึก ถ้าฟังอย่างนี้เดี๋ยวจะยากเนาะเราเข้าเรื่องเลยดีกว่า
ครับ
แป๋วเนี่ยจะทำหน้าที่สอนเรื่อง NLP ค่ะเออ
ครับส่วนผมเนี่ยจะดูแลเรื่องของจิตใต้สำนึกครับ
อ่ะ งั้นเรามาดูเรื่องของ NLP กันก่อนนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่แป๋วจะพูดถึง
อืม
อืม อันดับแรกเลยคนเขาก็จะสงสัยเนาะว่า
ครับ
เอ็น แอลพี
ใช่
คืออะไร ใช่ป่ะเออ
ใช่ครับใช่
NLP เนี่ยมันก็มาจากภาษาอังกฤษว่า Neuro-linguistic Programming ค่ะ แปลเป็นไทยก็คือการโปรแกรมสมองด้วยภาษาพูดง่ายๆ อ่า อย่างนี้อาจจะยังฟังยากอยู่ เอาอย่างนี้ดีกว่า อย่างเวลาที่เราเนี่ยคิดพูดฟังอะไรก็แล้วแต่สมองของเราเนี่ยรับอยู่นะคะ แล้วก็แปลงเป็นภาพ
อืม
ด้วยกลไกง่ายๆอย่างเงี้ย แต่เราจะเดินเข้าไปควบคุมมันค่ะ ถ้าเราอยากให้ชีวิตของเราเป็นไปอย่างที่เราต้องการ เราก็จะควบคุมง่ายๆ โดยการใช้ภาษาของเรานี่แหละ ซึ่งคนทั่วๆไปเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ แล้วถามว่า อ้าว แล้วมันช่วยอะไรได้ล่ะ มันช่วยได้เยอะค่ะ งั้นแป๋วเริ่มเล่าคร่าวๆก่อนนะคะว่าในอดีตเนี่ยแป๋วเจอปัญหาอะไรมานะ
อืม
คุณกฤษพงษ์เนี่ยเอาไว้ทีหลัง เรื่องจิตใต้สำนึก
ฮะ
เราทีละเรื่องเนาะ
ผมนั่งเป็นตัวประกอบอยู่ครับ
ใช่ แล้วเดี๋ยวพอ NLP เสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นตาคุณกฤษพงษ์ละ
ครับ
อ่า
อ่ะ
คือจะบอกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยคือหมายความว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าเกิดมาจากครอบครัวระดับกลางค่อนข้างไปทางจน ก็เต็มไปด้วยหนี้สิน เพราะฉะนั้นที่บ้านเราเนี่ยสิ่งที่เขาพูดตลอดเลยก็คือบ้านเราเป็นหนี้ไม่มีวันรวยหรอก เราจะจนจนจนแล้วก็ใช้หนี้ใช้หนี้ใช้หนี้ตลอดทั้งชีวิตเราจะเจอแต่ปัญหาเรื่องเงิน พอแบบโตขึ้นมาจนถึงเริ่มแก่นี่นะคะ ก็กลายเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่แล้วไม่รู้ตัว ก็จะเป็นไปตามคำที่คนบอกว่าไม่รู้ทำไมหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็หายไปหมด แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ พอเราได้มาปุ๊บจะมีเรื่องให้เราใช้ค่ะ แล้วเงินก็จะหมดไม่ว่าจะได้สักเท่าไหร่ จนเป็นเหตุให้เราทุกข์ เพราะว่าพอเราเริ่มโตขึ้นเนี่ย เราก็เริ่มอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถ แต่ลึกลงไปก็ไม่กล้าซื้อรถไม่กล้าซื้อบ้านดีๆ รถก็ไปหาซื้อมือสามมือสี่ล่าสุด มือเจ็ดก็มีนะคะ เอามาแล้วก็ซ่อมก็พังตังก็หมดนะคะ หน้าที่การงานก็ดูเหมือนจะดีแต่เละๆข้างในไม่สามารถก้าวไปได้ไกลหรือสร้างจุดประทับใจอะไรได้เลย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาจากชุดโปรแกรมในสมองของเราอะค่ะ คือหลังจากที่แป๋วเฟลจนถึงที่สุดแล้วนะ ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราไม่อยากเป็นอย่างนี้ละ เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็เรียนรู้มาว่าเรื่องการโปรแกรมสมองด้วยภาษาเนี่ยมันทำให้เราสามารถเข้ามาควบคุมชะตาชีวิตได้เนี่ยรู้แค่นี้ค่ะ เราก็ตัดสินใจว่าศึกษาเรื่องพวกนี้ค่ะ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แปลว่าค้นพบว่า ครอบครัวจนๆของเราได้วางโปรแกรมความจนไว้ให้เราด้วยโดยที่ลูกๆจะไม่รู้ตัวไอ้คำว่าเรามีแต่หนี้หนี้หนี้จนจนจนเราไม่มีทางรวยหรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกสิ่งเนี้ยฝังอยู่ในระบบของเราค่ะ
อืม
<laughs> ใช่มันทำให้ได้มาเท่าไหร่ก็ใช้หมดเราก็จะไม่รู้เราก็รู้สึกว่าก็มันมีเรื่องให้ใช้ก็ต้องใช้สิแต่จริงๆแล้วมันไม่ต้องใช้ขนาดนั้นก็ได้คือสมองของเราเนี่ยพอมันบอกว่าเก็บไม่ได้หรอกมันจะหาทางให้เราใช้ค่ะขนาดว่าไม่มีอะไรจะให้ใช้นะคะรถเราก็จะชนค่ะแล้วก็จะขับรถเหยียบตะปูค่ะรับรองว่าได้ใช้แล้วหมดนะคะไอ้โครงสร้างพวกนี้เชื่อหรือไม่ว่าไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่เกิดจากโปรแกรมของเรานำทางอยู่แล้วเรื่องแฟนอีกอย่างหนึ่งแต่ว่ามีแฟนเนี่ยอย่านับนะคะกี่คนค่ะนับแล้วแบบอายว่าทำไมเยอะขนาดนี้แล้วไม่มีใครสำเร็จสักคนหนึ่งคือเขาทิ้งเราหมดแต่ว่าหยิบผู้ชายมาแต่ละคนนะเขาจะคล้ายๆกันหมดเขาจะชอบเที่ยวเขาจะเจ้าชู้แล้วสุดท้ายเหมือนกันหมดค่ะคือเขาจะทิ้งเราไปแป๋วโทษเขาว่าเป็นเพราะเขาไม่ดีแต่ศึกษา
อืม
NLP ปุ๊บเรารู้เลยว่าเรามีลักษณะบางอย่างในระบบจิตใต้สำนึกของเราที่ทำให้เราไปเลือกพวกเขาเหล่านั้นมาตั้งแต่แรกเพื่อให้เขามาทิ้งเราอ่าทีนี้โครงสร้างเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ค่ะตลอดเวลาตั้งแต่วันที่แป๋วเรียนรู้เรื่องนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะก็สองปีกว่าจะสามปีได้หรือยัง
อืมครับ น่าจะได้ละ ประมาณนี้เกือบสามปีละ
เนอะ
ฮะ
การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับแป๋วมหาศาลมากถึงมากที่สุดแป๋วกลายเป็นคนที่บอกได้เลยว่าเก็บเงินอยู่คุณกฤษเนี่ยเขาจะอยู่ในเหตุการณ์เขาจะรู้เลยว่าแป๋วไม่เคยมีเงินเก็บเป็นแสนในวันที่มีเลขในบัญชีหลักแสนนะคะดีใจมากเลยเหมือนสวรรค์เลยอะแต่พอหลังจากนั้นก็จะแบบว่าพอกพูนขึ้นเรื่อยๆคือข้างในข้างในของเราเนี่ยเราวางโปรแกรมแล้วเราเห็นภาพตัวเลขในบัญชีแล้วเรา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 เปลี่ยนไปจากเดิมแล้วอะนะคะส่วนเรื่องแฟนนี่ก็ภาพในหัวก็จะชัดว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการทำให้ตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่าภาพที่เราต้องการชัดมากแต่นั่นคือเรื่องดีค่ะเพราะว่าเรามีเรื่องของการล็อก target ในหัวของเราชัดอันนี้เนี่ยคืออะไรถ้ามาอยู่ในห้องอบรมเราก็จะได้เรียนกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แป๋วเล่ามาทั้งหมดคือจะบอกว่าในห้องอบรมสัมมนาที่แป๋วเองก็เคยเข้าไปเรียนมันพลิกชีวิตแป๋วมาแล้วมาวันนี้แป๋วคลั่งไคล้กับเรื่องนี้มากแล้วพลิกชีวิตตัวเองแป๋วคิดว่าถ้าเราจะมีห้องอบรมสัมมนาแล้วพลิกชีวิตคนที่ตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงบ้างล่ะจะดีสักแค่ไหนแป๋วก็เลยอยากจะบอกว่าเรามาเจอกันได้นะคะ
เป็นโอกาสแล้ว
ใช่
นะครับ ก็จะมาถึงโอกาสของทุกคนที่สามารถเข้ามาอยู่ในห้องแล้วก็ปรับเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งหมดเลย เราเราเชื่อมั่นอย่างหนึ่งคือทุกอย่างที่เราบอกออกไปในคลาสของเราเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
คุณสามารถเอาไปทำได้
ค่ะทีนี้เฉพาะในส่วน
ครับ
NLP เนี่ยคือการโปรแกรมแบบรู้ระดับเนี่ย
อือฮึ
จริงๆมันก็ได้ผลดีนะแต่ถ้าจะให้ลึกมันต้องมีการฝังรากลงไป
ครับ
ในจิตใต้สำนึกซึ่งในเรื่องจิตใต้สำนึกเนี่ยคุณกฤษเนี่ยเขาจะเชี่ยวชาญกว่านะคะ
ครับ
งั้นถามมาตรงนี้ก่อน
ฮะ
เราจะบอกคุณผู้ชมว่าจิตใต้สำนึกคืออะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ย การใช้ชีวิตของเราทุกวันนี้ครับจะมีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งคือจิตสำนึก
อืม
เป็นส่วนที่เราพูดคุยกัน มองเห็น ปากคุย สัมผัส นี่คือเอ่อความรู้สึกของเราที่ติดต่อร่างกายเรากับสมองเนี่ยห้าส่วนด้วยกัน
อือฮึ ค่ะ อาค่ะ
ครับ อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกเนี่ยครับมันจะมีลักษณะคล้ายกับคลังข้อมูล
อะฮะ
ทุกอย่างที่ผ่านจิตสำนึกปุ๊บมันจะไปเก็บอยู่ในจิตใต้สำนึก
อา ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการคุยไปเจอผู้คน
อืม
การกินอาหารแล้วรู้สึกมีความสุขอิ่ม หรือไปเจอความสุขความทุกข์ทั้งหมดเก็บข้อมูลหมดเลย เอาไว้ในจิตใต้สำนึก
ค่ะ อา
ทีนี้บางอย่างที่เราเก็บเข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยครับ
ค่ะ
มันพาให้เราอะไปเจอกับเรื่องทั้งดีและไม่ดี
จริง
คราวนี้เราเนี่ยจะต้องกลับเข้าไปดูว่าอะไรที่เก็บเข้าไปไว้ในนั้น เราเปลี่ยนข้อมูลได้เปลี่ยนความเข้าใจใหม่
ค่ะ อา
เจอสถานการณ์ใหม่ แล้วเรามีวิธีการแก้ไขยังไง
อา
ครับ
คือแล้ววิธีการที่เราจะติดต่อกับจิตใต้สำนึกนี่ล่ะคะ
ก็เราจะอยู่ในสภาวะที่สมองของเราเนี่ยคลื่นสมองของเราสงบลง
อือฮึ
ในทุกๆวันที่เราอยู่ในภาวะปัจจุบันปกติอย่างนี้นะครับ สมองของเราเนี่ยมีความถี่สูงมาก
ค่ะ อา
ครั้นที่เราเนี่ยทำให้คลื่นสมองของเราช้าลงนะครับ ทุกอย่างจะสามารถกลับเข้าไปติดต่อสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราได้ ของเราเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าตัวตนผู้หยั่งรู้ภายใน
ค่ะ
อยู่ข้างในอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเก็บไว้อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเราสามารถเข้าไปคอนเน็กกับเขาอีกครั้งหนึ่ง
ด้วยวิธีไหนกำลังจะสะกดจิตที่เขาพูดถึงกันใช่ไหม?
มันจะมีลักษณะของการ เอ่อ จะว่าสะกดจิตก็ได้ แต่ว่าจะเป็นการสะกดจิตแบบเพื่อการรักษาการดูแลเป็น hypnotherapy
อา
ครับ เหมือนกับการโปรแกรมจิต
ค่ะ
การโปรแกรมจิตแบบนี้เนี่ยจะทำให้ เอ่อ คนที่อยู่ในลักษณะของผู้ ผู้ได้รับการโปรแกรมจิตเนี่ยเข้าไปทำความเข้าใจใหม่ได้
โดยที่เขาอยู่ในสภาวะรู้ตัว คืออย่างงี้ที่ถามอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนจะรู้สึกว่า
ครับ มันน่ากลัว
มันน่ากลัว ฉันจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใช่ไหม เธอจะล้างสมองฉันใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า?
อ๋อไม่เลยครับ คือ เอ่อ การสะกดจิตบำบัดเนี่ยครับ ลักษณะหนึ่งก็คือ เอ่อ ผู้ที่ถูกสะกดจิตบำบัดเนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมด้วยตัวเอง
ค่ะ
เราไม่สามารถบังคับใครได้
ใช่จริง
ในโลกใบนี้เขาเต็มใจที่จะเข้าไปศึกษาตัวเองอย่าง อย่างเดียวเลย
อืม
ผมหรือคุณแป๋วหรือใครก็ตามจะไปบังคับให้คนนู้นทำคนนี้ทำอะไรก็ได้ ไม่มี ไม่เป็นไปไม่ได้
อันนี้ขอเสริมนะคะจริง
ฮะ
ๆ เพราะถ้าเราบังคับให้คุณทำได้ เราจะเป็นฆาตกรโหดที่น่ากลัวมาก เราจะบังคับได้ทั้งโลกค่ะเพราะฉะนั้นธรรมชาติจึงไม่สามารถทำให้เราเนี่ยเข้าไปสะกดจิตและควบคุมคุณ
ใช่ ครับ
นอกจากคุณจะอนุญาตดำเนินไป
อืม
แล้วสภาพจิตใจของคุณดีขึ้นจากการที่คุณกริชเข้าไปแก้โปรไฟล์ในจิตใต้สำนึก
ใช่
อันนี้อธิบายถูกใช่ไหม
ครับเราเป็นแค่ guideline แต่คนที่ลงมือกระทำเนี่ยคือคุณเองที่ต้องเข้าไปทำความเข้าใจใหม่ทั้งหมด
อืม อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
งั้น confirm ได้ไหมว่าการสื่อสารกันที่ระบบจิตใต้สำนึก มันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนได้จริง
ใช่ confirm เลย งานนี้นี่ผมเองก็เปลี่ยนแปลง
ๆ ค่ะ
จากคนที่มองโลกในแง่ร้ายๆเนี่ย ตอนนี้ทุกอย่าง เราไม่ได้บอกว่าเราจะไม่เจอเรื่องร้ายๆนะ
อือฮึ
เราอาจจะเจอแต่เราจะรับมือมันได้
ใช่ค่ะ
เราจะมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ เรื่องบางเรื่องที่เราคิดว่าเฮ้ยจะผ่านไปได้หรือเปล่า เราจะผ่านไปได้
อ่าฮะ
ทั้งหมดเนี้ยเดี๋ยวเจอกันในงาน
ใช่ แล้วก็ถ้าอยากจะติดต่อหรือว่าอยากจะรู้รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยก็ตามเบอร์โทรข้างล่าง
ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ข้างล่าง
นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเบอร์โทรติดต่อไม่ได้ เพราะว่าเราลืมเติมเงิน ตัดไปแล้ว ก็ติดต่อเข้าไปที่แฟนเพจ inbox เข้ามาแล้วก็มาสอบถามกันนะคะ
ครับ แฟนเพจคุณแป๋วเนี่ยชื่อว่าแป๋ว
แป๋ว
NLP
อ่ะ แป๋วสะกดเป็นภาษาไทยก็ได้นะแป๋วแล้วก็
อ่าครับ
NLP เข้าไปเดี๋ยวก็เจอของ
ครับของคุณกฤตเนี่ยจะเขียนว่ากฤต เค อาร์ ไอ ที แล้วก็สุธาสินพรหมแพรนามสกุลยาวๆ แต่ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเดี๋ยวยังไงก็เจอครับ พิมพ์กฤต เค อาร์ ไอ ที ไงก็เจอครับ